New Suzuki Swift จี แอล Plus Style ท้าทายทุกขีดจำกัด เท่แบบ Unlimit ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้วที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ร่วมต้อนรับสุดยอดนักเตะประจำฤดูกาลจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรปกับคลาส สองพันยี่สิบสอง Team of the Season วันที่ หก กรกฎาคมนี้ที่ FIFA Online สี่ คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปิดดีลสำคัญอีกหนึ่งดีล นั่นคือตำแหน่งแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างตีเรลมาลาเซีย ที่ดึงตัวมาจากเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมด้วยค่าตัวรวม add-on ราว สิบห้า ล้านปอนด์ครับ สถานการณ์ในดีลตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นฟากของยูไนเต็ดที่ปาดหน้าโอลิมปิกลียงที่ใช้เวลาเจรจาก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์ครับ แม้ช่วงท้ายจะติดปัญหาในเรื่องของเอเย่นเล็กน้อยนะครับ แต่สุดท้ายก็สามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็บรรลุข้อตกลงปิดดีลกันได้สำเร็จครับตีเรลมีคุณพ่อเป็นชาวคูราซาวนะครับ คุณแม่เป็นชาวซูรินามครับ เขาเกิดในเนเธอร์แลนด์ แล้วก็มาฝึกที่ Academy ของเฟนูร์ดตั้งแต่อายุ เก้า ขวบนะครับ จนกระทั่งพัฒนาฝีเท้าแล้วก็เซ็นสัญญาอาชีพกับทีมในอีก เจ็ด ปีต่อมาครับ มาเลเซียนั้นเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อดัตช์สื่อหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ยอมรับว่าตอนแรกๆที่เขามาฝึกฟุตบอลที่เฟนูร์ดเนี่ย เขารู้สึกท้อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องปฏิบัติตามกฎข้อต่างๆ มากมายของสโมสร ทำให้เขารู้สึกไม่สนุกครับ มันดูซีเรียสเกินไป เขาถึงขนาดคิดอยากจะเลิกเล่นฟุตบอลด้วยซ้ำในตอนนั้นนะครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนครับ คือการได้พูดคุยเปิดใจกับคุณพ่อของเขา และมันทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนความคิดแล้วก็ตัดสินใจ ฝึกฟุตบอลต่อไปจนกระทั่งได้ขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ให้กับเฟเยนูร์ดในที่สุดนะครับ จุดสำคัญที่ทำให้ตีเรลเป็นนักฟุตบอลที่มีอนาคต และมีโอกาสจะก้าวไปเป็นนักเตะชั้นนำของยุโรปได้ ถ้าเดินไปถูกทาง นั่นคือเรื่องของทัศนคติครับ ตีเรลไม่ใช่คนที่ฟุ้งเฟ้อนะครับ สัญญาสปอนเซอร์แรกในชีวิตของเขาคือ ไนกี้ และเขาก็มอบมันให้กับคุณพ่อและก็คุณแม่ของเขานะครับ ตอนแรกเนี่ยพ่อบอกกับเขานะครับว่ามันคือเงินของเขา และเขาเนี่ยควรจะใช้มันครับ แต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าเงินก้อนแรกที่เขาหามาได้เนี่ยเขาต้องมอบให้กับพ่อแม่เป็นการตอบแทนบุญคุณครับ ตีเรลก็เลยตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาฝีเท้า จนกระทั่งมาเล่นทีมชุดใหญ่กับเฟเยนูร์ดในปี สองพันสิบเจ็ด และก็ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าเมื่อปีที่แล้วนั่นเองครับ แม้ว่าตีเรลจะยังได้รับการประเมินจากเหล่าแมวมองนะครับว่ายังครอสบอลไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่เขาก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ แล้วก็เริ่มทำมันได้ดีขึ้น และเขายังมีจุดเด่นในเรื่องของการมีสปีดความเร็ว มีพละกำลัง เทคนิคตอนที่บอลอยู่กับตัวก็ทำได้ดีนะครับ เขาสามารถเอาตัวรอดได้ในพื้นที่แคบๆ และการจ่ายบอลในระยะไกลครับก็ทำได้แม่นยำในหลาย ๆ ครั้งด้วยกันนะครับ ตีเรลเนี่ยเคยดวลกับแอนโทนีปีกตัวเก่งของอาแจ็กซ์ในซีซั่นก่อนที่เอริกเทนฮากทำทีมแล้วก็ดวลกับเฟเยนูร์ดนะครับ และเขาคือตัวป่วนที่ทำให้แอนโทนีเนี่ยเล่นยาก และด้วยฟอร์มโดยรวมของเขาตลอดทั้งซีซั่นนะครับก็ทำให้เทนฮากรู้สึกประทับใจฟอร์มของเขาตั้งแต่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์และสนใจดึงตัวมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ครับ จุดที่ทำให้แฟนๆ รู้สึกประทับใจในตัวตีเรลนะครับคือแม้ว่าเขาจะไม่ได้มาการันตีตัวจริงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะรู้ดีว่าเวลานี้ยังต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกับลุคชอแถมยังมีอเล็กซ์เตเลสกับแบรนดอนวิลเลียมส์ที่เล่นในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็สู้แย่งตำแหน่งกันอยู่เนี่ยนะครับแต่ตีเรลก็พร้อมที่จะมาสู้และพิสูจน์ตัวเองให้เหล่ากองทัพปีศาจแดงได้เห็น ซึ่งความใจสู้ความมุ่งมั่น และไม่กลัวอุปสรรคใดๆ คือองค์ประกอบที่จะเอาชนะใจพวกเราเหล่าเรดเดวิลส์ได้ครับ และอีกหนึ่งจุดแข็งของตีเรลที่น่าจะช่วยเขาปรับตัวได้เร็วขึ้น คือการที่เขาเนี่ยพูดภาษาดัชได้ครับทำให้เขาเนี่ยจะสื่อสารกับทั้งเทนฮากและผู้ช่วยอย่างมิเชลฟานเดอร์คาร์กได้อย่างเข้าใจมากขึ้น แม้ว่าจะต้องมาเจอกับลีกที่แข็งแกร่งมากขึ้นอย่างพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นความท้าทายครับ แต่แฟนๆปีศาจแดงก็พร้อมที่จะให้กำลังใจแบ็กซ้ายตัวใหม่ของพวกเราครับ แม้ว่าจะยังไม่ใช่ผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมากนักนะครับ แต่ตีเรลคือผู้เล่นในแบบฉบับที่แฟนยูไนเต็ดต้องการ เขาเป็นนักเตะที่มีใจครับ เพราะว่าต้องการย้ายมาเล่นที่ยูไนเต็ดจริง ๆ เขาเป็นนักเตะที่ทุ่มเทและพร้อมจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา และช่วงเวลาที่เฟนูร์ดรวมถึงการรับใช้ทีมชาติ ก็หล่อหลอมให้ตีเรลเป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพครับ ซึ่งเทนฮากได้เลือกนักเตะคนไหนแล้วเนี่ยนะครับ รับประกันได้ครับว่าสิ่งสำคัญนอกจากฝีเท้า ก็คือเรื่องของทัศนคติครับ และเราก็หวังว่าเทนฮากจะไม่เลือกผิดนะฮะ วันนี้ตีเรลกลายเป็นสมาชิกของครอบครัวปีศาจแดงแล้ว ถ้าเขาจะพูดกับแฟนๆอย่างพวกเราได้ก็คงจะบอกว่า ถึงวันนี้ผมจะยังเด็ก แต่หัวใจดวงเล็กๆพร้อมทุ่มเททุกลมหายใจ เพื่อพวกเราที่รักและศรัทธาในตราสโมสรเดียวกัน เป้าหมายอาจจะอยู่ไกล แต่ถ้าตาจับจ้องที่เส้นชัย ยังไงก็ไปถึงครับ เป็นกำลังใจให้กับตีเรลมาเลเซีย แบ็กซ้ายทอร์นาโดคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณซูซูกิ Way of Life ฮาร่ายีนส์ และ FIFA Online สี่